ค่ะวันนี้เรามา ลงงานทดสอบรถสองร้อยของเราวันแรกนะคะ ทีมงานเรารับจ้างทั่วไปรับเหมาทั่วอาณาจักรนะคะ บริการให้เช่าแมคโครหกล้อรถไถ รถเทรลเลอร์ หัวลากนะคะจำหน่ายหินดินทรายทุกชนิด มีงานรถขุด หรือต้องการขนย้ายเครื่องจักรทุกชนิดติดต่อทีมงานเราเข้ามาได้นะคะ ทีมงานโชคพนากรของเรายินดีให้บริการและให้คำปรึกษานะคะ สอบถามเพิ่มเติมติดต่อเสียสัน ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า ได้เลยนะคะ ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้มาแปลงป่าให้เป็นไร่นา ไร่ข้าว ขุดดินขายนะคะวันนี้ ทดสอบรถเช็ครถรอโรงงานใหญ่ค่ะ มีงานเรียกใช้ทีมงานของเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะมีงานก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ